โอเคทุกคน ป่าอีโพเอาอยู่หลุมเขาเนาะ อืมได้หลายอยู่ อ้าวพี่น้อง นี่ ที่สอง
ยัง
อืม จำใหญ่สิ สบายดีทุกคนสบายดีพ่อแม่พี่น้องตอนแรงๆเด้อ มื้อนี้มาหน้าทุกคนเอ้ย มาหน้าตอนค่ำอีพอ สะป่าทุกคนอยู่ถ้ำ แห้งแล้วบ่แม่นะแม่
แห้งแห้งแล้ว
เอาได้แล้วบ่นะทุกคนน้ำมันเริ่มแห้งแล้ว มากับผู้สาวน้อย เดี๋ยวหาเบิ่งบอกอันนั้นก่อน
เจ้านะไม่น่าจะหลับทะลงไป
นี่ทุกคนกำลังตั้งน้ำขึ้น เห็นอยู่แม่ป่านะแม่
เห็นแล้ว เขาในเขาทำคุณ
อืม
เขาทำคนปลาไปเลย ไม่ได้ผลยากพี่น้องเอ้ย
อืมกว่าจะได้
จ้าหัวแท้หัวแท้
ผู้อีพอลงแล้วผู้
จ้าหัวแท้แท้ยังไม่ได้
น้ำน้ำออกมาเลยแม่นะ
น้ำออกช่องบ่อผู้
อืม อีพอจะเข้าในผู้แม่นะแม่ อีพอก่อน คนเอ้ย มันมีออกมาผีบุปาน กำลังเข้าไปนั้นมั้งสิเด้อ ปาดทุกคนเข้าไปเนอะผู้ เข้าลมใส่บ่พอนะ เข้าเอาไปไหมเอาไม้เคเอานะผู้ โหอยู่ไหนทุกคนเลย ออกมาไม่ได้เลย เห็นอยู่พอปลานะพ่อ
เห็น โอ้โห
นี่ทุกคน
เอ้ยเอ้ย
อยู่อยู่
เฮ้ย
จะเอาคุ้มได้อ่ะ
เฮ้ยแล้วปลาคอนี่
อืม อืมอืมอืมพี่น้อง <laughs> เข้าปะ อืม เคาะ อืม มือฉัน
ปลาอย่างนอกปลาอย่างนอก
เอาโค้งเข้าไปดำ
อืมสวยเนาะ
พอจะเอาไม่ได้ได้ปะนี่
อ้าวปลาเค็งเออ
เขาคิดว่าสะถ้ำตัวนั้นมันมีสองสามถ้ำทุกคนแถวหน้าค่อยนะ
อืมได้คำหนึ่งยังช้าอีก เนี่ยช้าลงไปได้หรือเปล่า แน่
ไม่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 บ้งเลย
เออเอาน้ำขึ้นเทาะน้ำไหลนี่นี่นี่ ปะคอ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 ไปไหล
อืม เนาะนะ โอ้ป่าเลยนะ
มือบังดิโอ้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 เน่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 
ข้าเลยเนาะ
หาทำไม่พิ้วช่วย
เอาของเฮาก็ยัง อืม
ปลาพวกนะ
ก็ก็เค็ง
โอ้ก็ก็ก็
เจ้าบ่เบะมัน
อ้า นี่ทุกคนเอ้า โอ้ยปลาดุก
ไปเจอเด้อ แจ้งเขาละ
อืมอืม
ไม่เถอะที่เป็นมือเป็น
มันบ่ได้เด้อบ่ดุกเด้อ
คุณคุณชาท้าเบิ้ง อืมปลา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  อืม อืม
อืมเอาน้ำทอดเอาน้ำ ฟัง
คำนี้ก็มาทานทานจำได้ก็ได้คำนี้
มาพี่ลามึง อืม
อืมเป็นพรีเซนเตอร์ไว้ว่านางเอก
ตันน้ำค่อยบัดนี้อ่ะเจ้าอ่ะอยู่หั่นแหละอยู่หั่นแหละไปสิทอก มาทอกเอาไปสิทอกอืม
เรื่องของหอดปีไรพอ
โอ้ยน้ำมันฉัน
อืม
จับไม่ได้น้ำมันยัง
อืม
ไม่ใช่โหหลายนะนี่ โอเคหนึ่งหนึ่งจะโตมาทุกคนโอเคอีจ่ายมานะถือได้จ่ายมานะ
นี่
อืม
น้ำก็ไหลเฮาไหลเฮาเนาะ
ปลามันขึ้น
ปลาเค็งน้อยปลาเค็งน้อยเข้าไปแล้ว
ตั้งแต่หัวมัน
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว อืมอืม
เจ้าน่ะชุบังมันมันมีเห็นเอ้ยช่วย
ทั้งหมด
อืม
ถมมันก็ยากเมื่อล้างไม้ผมก็ดี
อือหืออีโผปลาดุกปลาเข่งน้ำเท่าเนื้อนี่ เออขนาดนั้น
อ๋อทำนี้อ่ะไปจกบ่น
อ้าว
ได้อีก
อืม
เรื่องมา
อืม
อ้าวโกดหมอโกด
นี่นะ
เฮาว่ามาทางบรรณคามผู้ใดเฮาว่า
เจอนี่นะ
จุพนจะท่า จุพนจะท่าจะลุงอยู่หานพูดเอาคนมาโลกคนบ่
การเจอนี่นะหมดไป
นี่นะมันลอยไปได้มาอยู่
เออ
นี่ทุกคน
ได้แล้ว
อ่ะ
ปลาข้อปลาข้อ
ขอ
ก็
โอ้พอนยานมีเด้อทุกคนเอ้ยหาซะป่าซะฝือ
ปลาเด้อพี่น้องพี่น้อง
หางบป่าซะป่ายานมีนะน้ำมันแห้ง
ปลาคอปลาเค็งปลาดุก
จะจะไปดงเพื่ออาร์ตเจ้าซะ
อีจ้า อีจ้าอีตุ้ย
งมปลางมปลาบ่มีอีกละ
จะไปกับเพื่อนะ
ฮะ
จะไปกับเพื่อ
พ่อข่อยพาไป
จะนั่งขึ้นนี่ทีนี้
ฮะ
จะยังไปอีก
จะไปนะบ่
บ่ได้
ไปเบิ่งนี่นะ
คันลงเห็นลงเห็น ไปเพื่อไอ้ใส่ไปนะ
อืมปลาเค็งทุกคนเอ้ยมีแต่ปลาเค็งกับปลาคอปลาดุกนี่นะ ไม่มีแบบมีแต่ปลาธรรมชาติไม่มีปลาปล่อยเลย อืม อืม
ลุกลุกเลย
หนึ่งก่อน
ใส่หูเอ้ยในก็ได้ตอนนี้นะ
อย่าพาอ่านก่อน
เออเอะไรบอก โอเคทุกคน ปลาอีโพเอาอยู่หลุมเขาเนาะ อืม
ได้หลายอยู่
อืมพี่น้อง นี่ ปลาดุกปลาเออปลาดุกปลาคอ
ปลาเข็ง
ของไง เอาอยู่พอคล้องนะ
เอามามา
อืมจับปลาดุกปลาดุก งบปลาดุก อืมนี่
ตกไปตื่น
คอ
เขาก็เบิ่งจะบอกสาวช่วยว่าจะเอาลงทุบเนาะ
ไม่มีคนบางพูดอะไรเยอะค่ะ เออมากัน
มันคุยกับภาษาคลิปบ่ใช่ภาษา
หืม
มันก็เลยว้าวบ่มันก็
ไปพัก
แล้วก็ไปตัดคลิป
ว้าวมันก็
บีว้าวแล้วฮาว้าวฮาว้าวตอนนี้แล้วได้จ้ะ ฮาบีว้าวขันตอนเริ่มฮาบีว้าวฮาก็ไปภาคเอาอันนี้ฮาว้าวแล้วแล้วก็บีนี่ทุกคนรอบที่สอง
มันเป็น ยัง
อืม
เป็นไงสิ
อืมพี่น้อง
อืมเอาหมด
นี่จ้าโอ้ยปิ้งปิ้งปิ้งกินแบบนี่ทุกคนเตาไฟเท่ากัน อยากหาน้ำหาโซมาล้าง
ไม่ได้แต่
ไปล้างกระโตกันทุกคนได้
ล้างใส่ใส่
พี่ผาย
ไปแล้วปะ
ไป โอ้โหน้ำนี่กี่ตม โอ้กระโตก็มอมแมมเหลือเกิน
ปิงจับนาน
มาเยอะคุณอาชู
ปิงก็ใช่
เจ๊เยอะคุณอา แล้วเราบอกคำมี่ ไปปะไปหา ลืมเอาน้ำมาตั้งน้ำเนาะไปล้างป่าปิ้งป่า บรรยากาศกำลังดีพี่น้องนี่ทุกคนหลังจากขึ้นมาแต่เอาป่ากำลังจะพากันปิ้งปลานะทุกคนไฟเขาก็เริ่มเป็นก้อนละ
อืม เอาล้างไหม
แดด
เบิ่งเบิ่งเอ็ดเอ็ด
แดดมีแดดมีแห้งก็เริ่มนี่แดดมีฮ้อนก็เริ่มค่ำแล้วพี่น้องเขามากะก็มีลม
เออปลาเค็งไปไปเรื่องเออ
บรรยากาศพอดีแล้วกินปลากะ มือปิ้งปลากะ
ทีนี้เนาะ อืม
ได้ทางปลาดุกปลาเค็งปลาคอทุกคนเลยปลาธรรมชาติทั้งหมด หลายเติบพี่น้อง เอา <laughs> มีเยอะๆๆๆนี่ทุกคนตอนนี้กะ สาวๆก็กำลังพาเดียวปิ้งป่า
ปลาคอ
ปลาคออันนั้นปลาเค็ง
เอาหูลงก็มีก็
เจออะไรอีละ
เสื้อโต๊ะนะ
มันแห้งพี่น้องมาแล้วก็ตาแล้วก็ได้พร้อม
ให้เบิ่งในปลาเค็งนะ จะน่ารักตัวเค็งก็ได้
นี่นี่นี่
มีทั้งปลาเค็งปลาคอ
เสื้อโต๊ะนะเขาหาโต๊ะได้ทีนี้
เออ หมดบ่ชองปิ้งอะชู
หมดแล้วบ่
มันจะเอาไว้อ่ะมันจะ
ยังปลาดุกเด้
มันก็แต่เต็ม
ว่าอันนี้มันน้อยนะ
สามปิ้งมีสามปิ้งบ่
เออเสือไปเสิร์น้ำปลาดุกน้อยกะ
อืม
พอดีปิงมันตกนะ ยามแดงพี่น้องเอ้ยบรรยากาศกำลังดี
ไม่ใช่เนาะ ไม่ใช่เมื่อทางวันนะคะเนาะ
ฮะ เออผ้ามือแล้วนะไปเบิ่งเพ้อ
ผู้บ่าว
เดี๋ยวเมื่อเห็นวันนะคะคนนี้กับพ่อแล้วนะ
น้ำมันมดน้ำมันรถมดฉุกกระจุง นี่ทุกคน ตอนนี้ก็พาเดียวไปตั้งน้ำกินนะพ่อแม่พี่น้องไปหาน้ำกินอยู่สร้าง อยู่เฮาเฮ้ยเมียเฝ้าปิ้งป่าเจ้าก็มา นี่เด้อผู้เลยอย่าเบิ่งผู้สาวสาวผู้ใดห้ามน้ำผู้น้อยผู้เยอะก็ห้ามเป็นคือเดียวเดี๋ยวทุกคน อันผู้เขาค่อยห้ามนะห้ามเก่ง ห้ามเป็นน้อยกว่านี้ก็ยังเป็น ห้ามน้ำนะ น้ำกะน้ำมันนะทุกคนเขาจะแต่บิวหัวยังมีหรือบ่ยันแต่มันแห้งนั่นแหละ มันหน้าหน้าเขานี่ทุกคนหน้าเคอหน้าเขานี่เลยหน้าเขากะ เดี๋ยวก็เขาเคยมาเอาอยู่นี่อยู่ มันเคอเนี่ย แต่ว่าขึ้นหอมลงหอมคือว่าแหละ ไม่เป็นไรก็เอามาแต่บ้าน เบิ่งก่อนว่ามันแห้งแล้วบ่ เบิ่งก่อนทุกคนเลย มันเคอผายนะพ่อพี่น้องเนาะต่อกระผายคนนี้เลย ตัวนี้เราค่อยเคยมาเอาตะเก้ากะแต่เบิ่งเพราะมันยังมีอยู่บ่เป็นน้ำสร้างเนาะ เขาโคตรแล้วเขาเอาไม้ครึ่ง ไม้เก็บข้างๆมัน ก็อยู่นี่นะมีผักได้ ผักบงผัก ก้อยประกบเก็บ นี่ทุกคน วันนี้นะเอานี่ตักอะไรเพราะว่ามันนั่นเต็มอ๋อ อันนี้เป็นบอลเนี่ยเป็นบอล
ไอ้เจ้ายังคือขี่รถมาลงหลุมเลย
กี่ดมกระลาย
ไอ้เจ้า ยังคือขี่รถลงหลุมเลย
เออ อ่ะก็ลงลุมพุ่นละ
ขี่รถลงไง
เออ
อ๋อเร็วๆ โอ้ย แต่เหมือนจะได้
โอ้ยลมเย็นดีเนาะ ยังไงนี่ยังไงนี่ก็อาบน้ำเนี่ย เมื่อฮักก็ลงไปแค่เลยไปเลยสุ่ม
อืม
ไปอ่างแค่เลยก็โตป้นนี่
โทรศัพท์เจ้าเดี๋ยวอยู่
ว้าวเราอยากสะผมกับเป็นหมูผมก็แนวเลยด้วย
ไม่เอาเลย
ขี่รถไปบอก
เออ
เขามีอะไรโซ่ไปนำมาจ้ะ
หนุ่มรถจักรห้างอะไรขี่รถจักรห้างไป
บ
ป้ามันต้นก็มึงดู ขี้ร้ายเหลือเกิน จักที่เรากินที่เนี่ย
ขายกันได้หลายอยู่แล้ว
เนี่ยมันโหมีเยอะมันดีงามแพงเลยปีนี้นะ
ปีนั้นจะมีไอคลิปมาใส่ใส่
หืม
ปีนั้นจะมีไอคลิปมาใส่
เมียเขานะ
ตัวนั้นน่ะ
เออ
ปีนั้นจะมีไอคลิปบ่
ฮะ หากันเงี้ยมีทอดทีจุกคนนี้ได้
ให้ปีดีบ่
หากให้ส่งอันอุ้ยโหเหไหมโหกำลังเห
ที่ได้
น่ะ ซึกแล้วทุกคนเอาหิวข้าวบีไว้ละกินข้าวกัน
อามาได้ได้พ่อไอ้ผู้
สามปิ้ง
เอาเลย
โอ้ตอนเริ่มลงแรก
น่ะอามาเฮง
ก็เหลือมานึง
ถูกไหม
แห้งอยู่ แห้งเนี่ยโลนเจ็ดพันนะ
เออชั่วโมงแล้วชู
สี่โมงเหรอวะ
นี่พอจะกินมากินโลดกี่โมงข้าวแรงพอกินข้าวไม่แซ่บมากินตอนสี่โมงไม่แซ่บขนาด
เช้าเช้าก็เทงก็แรงอยู่เดียวเลย
มาได้กินข้าวพี่น้อง
อืมกระปิ้งกระเค็ง
แซ่บแซ่บสี่โมงแรงละกินข้าวเงยผิง
ถ้าไม่ใช่อันแล้วหมด
อืม เป็นแล้วก็มีไม่ได้กินข้าวมันมือรสชาติ
ใช่บอก
จิ้มโจมัน
เพื่อบอก
พัน
อืม เพื่อปลูกค่ะ หอมมันก็แงะเด้อ
หลังผู้เจ้าถามคนโคตรเลย
หืม
หลังเจ้าค่ะสามคน เราเอง หลังอะไรแม่
เขาเห็นเลยเขาว่าเขาว่าเขาว่าตอนกูกูเสื้อแก้วเด็ดแล้วก็กูเสื้อแว่นนะเด้กูได้หูอันนี้ข้างๆกันเขาว่ากูไปจัดเดิมไปจัดเนี่ยไปจัด ไปเชิมหลัง
บัง เขาไม่ได้หลังแม่ฝึก
จ้ะ
มันมักโทรทัศน์เลยบ่
เอฟซีมาดินไปสงกรานต์ก็ยังเฮอสองคนนี้พาไป
ไปเถอะ
ดิ้นเอฟซี
เอฟ ซีป่ะ
นักเลยเขาว่ามา
เอฟ ซีป่ะนะ
ไม่พูดค่อย
มาเลย
จะหารถ
ได้ปลาดุกอยู่ไสพี่น้อง
ดินเชอะค่ะ
หืม
ดินเชอะ
ยังหลอกบางบ้า
อืม
บอไปเดือน
ปลาดุกเป็นเทไว้เนาะชื่อเทเขาชื่ออะไร
อยากกินตัวเดือนนี้
อยากปลาเข็งเข็งประเทศ
อ่ะบียันเตะเลยบี
พอที่บ้านกันหาที่มักกินแบบนี้
มันพัดชื่ออะไร เราจะพัดชื่ออะไร
อ๋อ
แล้วก็ก็อยู่เป็นจำหัดเราใจ